คำถามทางการเงินจากทางบ้านนะครับ ผมเปิดเป็นซีรีส์ใหม่นะจะตอบคำถามนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับในคำถามเดียวกันที่ เขาอาจจะ นึกสงสัยนะแต่ไม่กล้าถามแต่มีคนอื่นถามมาแล้วจะได้ ตอบไปเลยในคลิปวิดีโอนะครับ คำถามทางการเงินจากทางบ้านในคลิปแรกนี้นะครับเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับเป็นแคมเปญใหม่ของธนาคารออมสินนะครับต้องฝากทุกเดือนเหมือนฝากประจำหรือเปล่านะไปดูคำถามจริงกันครับ คำถามคอมเมนต์มาจากคลิปวิดีโอ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 นะครับที่ให้ดอกเบี้ย step up สูงสุด 5% นะครับ ต้องฝากทุกเดือนเหมือนฝากประจำหรือเปล่าคะนะครับคำตอบเลยคือ ไม่จำเป็นจะต้องฝากประจำครับ ก็คือสามารถที่จะ ฝากเป็นเงินก้อนเดียวนะครับแล้วทิ้งเอาไว้เลย 2.5 ปีนะครับ พอถึง ช่วงครบรอบนะครับพอถึงครบปั๊บ ทางธนาคารจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะครับเข้าบัญชี เผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีเผื่อเรียกแบบทั่วไป นะครับซึ่งเป็นบัญชีคู่โอนนะที่เราผูกกันเอาไว้นะ ให้อัตโนมัติ นะครับให้อัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นจะต้อง ฝากประจำแบบทุกเดือนทุกเดือนนะครับไม่จำเป็นฝากแค่ก้อนเดียวพอนะและทิ้งไว้เลยนะครับซึ่งเงินก้อนนั้นควรเป็นเงิน ที่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเป็นเงินที่เย็นเจี๊ยบและที่สำคัญนะครับถ้าให้ผมแนะนำ ไม่ควรถอนก่อนกำหนดเพราะมันจะไม่ตรงกับแคมเปญเรา เราต้องการฝากเพื่อให้ได้ดอกสูงสุดแบบ step up ถึง 5% นะครับ จะได้ดอก 5% ปุ๊บเนี่ยมันต้องฝากถึงเดือน สุดท้ายอ่ะนะเพราะนั้นพอฝากถึงเดือนสุดท้ายเนี่ยคุณถึงจะได้ดอกเบี้ยแบบเต็มแคมเปญนะ ซึ่งการฝากถึงเดือนสุดท้ายไม่ควรที่จะถอนก่อนกับครบกำหนดแม้ เงินฝากตัวนี้นะครับจะสามารถถอนก่อนฝากครบกำหนดได้คือเป็นเงินฝากที่ไม่ถูกฟรีซนะครับไม่ถูกห้ามถอน ใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญไม่เสียภาษี นะครับเปิดให้เฉพาะบุคคลธรรมดาและตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่เพราะนั้นลองไปดูนะครับ ลองไปดู ผมมีทำคลิปวิดีโอเทียบดอกเบี้ยเงินฝากไว้นะลองไปดูในคลิปวิดีโอนั้นว่ามันตรงกับ ความต้องการในการฝากเงิน ของเราหรือเปล่านะครับหรือแคมเปญอื่นๆจะเหมาะกว่านะลองเลือกดูนะครับ เพราะนั้นตอบได้เลยว่าไม่เหมือนแบบฝากประจำนะครับไม่ต้องฝากประจำ แนะนำฝากเป็นเงินก้อนเดียวเลยนะครับแล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยแล้วก็ไปรอรับดอกเบี้ยเลยนะครับ ใครมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ทุกคลิปวิดีโอเลยที่เปิดให้คอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์คำถามที่อยากจะถามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอสังหา นะครับ เรื่องต่างๆนะครับคอมเมนต์มาได้เลยผมไม่ใช่คนเก่งนะครับผมคือคนที่ อยากที่จะเรียนรู้ อะไรใหม่ๆนะครับและเรียนรู้จากเพื่อนๆด้วยนะจึงเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟัง นะครับ